มันตั้งตรงนี้ไม่ได้ถึงจะเห็นข้าว สวัสดีค่ะ
เสือ เสือมา
มา เราจะ เก็บ ไม่ได้ มัดมัดห้อยห้อยไว้แถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวตรงนั้นไป เวลาไม่รอใคร โอ้ยลงลงนะเนี่ย
ไปแล้ว
แล้วว่าจะถูกตอนลงหลุมเยอะ
โอ้ยยังไม่ได้ยกเลย โอ้โห ก็ผมกับนี่นะคะ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ครับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะเรายื้อมา รื้อจากตรงโน้นนะคะเราก็เอามาไว้
เอามาใส่ตรงนี้
เอามาใส่ตรงนี้นะคะ
เออ
เก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ โอ้โห พันดอกไม้นะคะหลากหลายชนิดนะคะในการเก็บ
อ้าว แล้วกล้องไม่มาแล้วจะเห็นได้ยัง
มา
นี่อ๋อ เก็บไว้ข้างในนะคะ โอ้มีหมองเก็บพอดีพอดีเลยตัวนี้
เอ้ยลุงเขามองเหตุการณ์เขารู้แล้วก็ถึงให้เรามาเก็บตรงเนี้ย
โอ้โห มีที่เก็บพอดีเลยนะ
ผ้านะ
จากตรงนี้ขายผ้าก็จะมาขายอะไรนะ
อะไรนะที่เก็บได้พอดีเลยเนาะมันเป็นชั้น
เอาออกไปหน่อยก็ได้
อืม ไว้ของไว้ของ
ตรงนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บ เครื่องมือ
อันนี้คือปูนใช่ไหมปูนขาวใช่ไหม
คลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ คุณค่ะ
ปูนขาวไปโรย รอบบ้านไม่รู้ฉันเห็นบ้านใครไม่รู้โรยปูนขาวรอบบ้าน
ช่วยงูเลย
เที่ยว
หอยเปรี้ยวช่วยช่วย ว่ะ ช่วย
ว่าโรยปูนขาวกันงูเลื้อย
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะ เดี๋ยวให้ปีมาดูครัวป้าดาล้างบ้านกันนะคะ อืมมีแตงโมด้วยนะ นะคะปี ผักชี พริก งามมากเลยนะคะ เรามาดูมะเขือเนี่ย อ่านี่นะมะเขือ โอ้มันขึ้น แบบนี้เลยนะคะนี่ป้านี่นะ แดงอังปังอังปังเลยนะมะเขือ สดสดจากต้นนะคะอืมลูกขาวๆนี่ก็มีเยอะ ค่ะให้ตี ก็มาดูผักที่นี่นะเขาเรียกผักอะไรไอ้พี่ ที่เขาใส่ยำนะ ที่เขาใส่ยำ ที่ต้นที่ใบมันหอมๆอ่ะอืมนี่ งามเนาะอืม นี่ เหมือนตอนสมัยที่ป้าที่บ้านปลูกตรงนู้นเลย ต้นเดียวโอ้โหงามมากเลยนะคะ มาดูมะเขือเทศตรงนี้อีกนะคะสิ นี่นะคะ ว้านี่นะ ดกหน้าดูเลย นี่จะเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่หรือเปล่านะ อืม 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 เยอะมาก อืม อืม อืมปือดินเลยนะคะปือดินเลย เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ ว้า พริกก็ดกดกทุกอย่างนะพี่ ป้าดาเขาเป็นคนมือเย็นเนาะ เป็นคนมือเย็น อืม เราก็มาซักผ้านะยืนรอซักผ้า เราก็มองภาพเออหลังบ้านป้าดานี่ก็ เขียวชอุ่มเนาะมีแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรานะ ดูมะเขือเทศเลยนะ งามมากๆนี่ฮะ ลมพัดเย็นไวๆไวๆ ก็ดีนะ ตอนนี้เรามาซักผ้านะคะสิ อืม ซักผ้านี่นะคะ ผ้าเต็มถังเลย ไป นี่นะ นี่ก็หลังบ้านแม่คำใสนะคะ ไม่รู้ผักที่นี่กินได้หรือเปล่า อ๋อ นี่นะ ก็เรียกผักอะไรสิ หอมนะคะผักอีสานก็เรียกกันแต่เราเรียกไม่เป็นเลย นี่นะคะต้นบวบ ต้นอ่าอะไรนะเขาเรียก บวบหอมอะ ผักหอมนะอืม ว้ายมะขามเทศจะได้กี่ลูกแล้วนะคะฟรี ไปซักผ้าต่อ ใส่น้ำ น้ำเย็นดีนะสิ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะที่เราจะไปตาก ที่บ้านนะคะ